ขณะเดียวกันนะครับเมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับในพื้นที่จังหวัดยะลามีการจัดกิจกรรมปลูกพืชปลูกผักปลูกรักกับสพช.ยะลานะครับเพื่อน้อมนำสมเด็จพระเพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ นี่เป็นบรรยากาศที่แปลงผักศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลานายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา และหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะครับได้ร่วมกัน จัดกิจกรรมปลูกพืชปลูกผักปลูกรักกับสพช.ยะลาโดยมีนางธนพรไฝพรหมผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาและพัฒนาชุมชนยะลาหัวหน้าส่วนราชการและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโดยกรมการพัฒนาชุมชนน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารขับเคลื่อนงานต่อเนื่องขยายผลปลูกผักจาก สิบ ชนิดเป็น สามสิบ ชนิดทุกครัวเรือนโดยศูนย์การศึกษาและพัฒนาชุมชนยะลาจัดกิจกรรมปลูกพืชปลูกผักปลูกรักกับสพช.ยะลาร่วมกันปลูกพืชผักสร้างความมั่นคงทางอาหารลดรายจ่ายและยังได้ผักที่ปลอดสารเคมีรวมถึงเมล็ด พันธุ์เพื่อขยายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็มีการสาธิตการทำสาวพริกทำให้พริกเติบโตเป็นพุ่มสวยและก็มีเม็ดพริกดกเต็มต้นมอบเมล็ดพันธุ์จากนั้นร่วมกันปลูกผักปลอดสารพิษถั่วฝักยาวสีม่วงสิรินธรเบอร์หนึ่งนะครับพร้อมกันร่วมแปรอักษรเป็นรูปหัวใจสีม่วงเฉลิมพระเกียรติในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและแสดงออกถึงความจงรักภักดีครับ